ได้คิวที่แปดสิบห้าจ้า
คิวที่แปดสิบห้า
อ่า
อ่าแล้ว นั่งข้างๆจะได้ไม่เหงา คิวที่แปดสิบห้า แม่มาจากที่ไหน
มาจากร้อยเอ็ดจ้ะ
เราเอาร้อยเอ็ดมาด้วยกันเลยเนี่ย อ่าเป็นแม่อ๋อเป็นคุณแม่ ก็คือซื้อคนเดียวใช่ไหมหรือว่าแม่ซื้ออันนึงอันนี้ก็ซื้ออันนึง
ซื้อให้แม่
อ๋อลูกสาวซื้อให้แม่ อ๋อซื้อในราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบสามบาทนั่นไงคนซื้อทองนะให้แม่ตั๊ก
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสามบาท
จ้ะ
โอ้ยมีการบันทึกช่วยจำได้ว่าซื้อกับใคร
ใช่ ใช่
โอ้ละเอียดเลย
ค่ะใช่
ซื้อตั้งแต่ปีหกห้า
ใช่
ซื้อตั้งแต่วันที่สิบห้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ โอนเงินเวลาสี่ทุ่มเก้านาทีสิบเก้าวินาที
เกือบสี่หมื่นแล้วของหนูอ่ะ
นะครับ อ่าก็ตีกลมๆไปก็สี่หมื่นเลยนะครับผมมันขาดไม่กี่บาทเองเจ็ดบาท อันนี้ทองน้ำหนักเท่าไหร่นะเนี่ย
ปีเสียแปดตัวค่ะ
ปีเสียแปดตัว เดี๋ยวเข้าไปก่อนไม่ไม่ไม่มีของแถมบางทีเขาก็ให้อยู่
ใช่ไหม
แต่ว่าเขาจะหักไอ แต่ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าของแถมเขาหักเงินหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นทองเขาจะหัก แต่ถ้า ของแถมไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
ใช่เพราะถามมาหลายคนแล้วตอนแรกๆน่ะของแถมเขาไม่เอาคืนนะเขาให้เลย
ใช่ เขาให้เลย
อ่าตอนแรกอ่ะแต่ตอนนี้เขาเก็บคืนหมด
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อนี่นะครับผมเนี่ย
จ้ะ
นะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสามบาทนะครับ
จ้ะ
ของแถมเยอะไหมพี่
เป็นเอแผ่นนะพี่
แผ่นแผ่นทองค่ะ
สิบห้าแผ่น แผ่นทองอ่ะเขาบอกว่าทองเก้าสิบเก้า
อ๋อที่บอกว่าเป็นทองเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าอะไรน่ะ
ใช่ สิบห้าแผ่นแต่หนูไม่ได้เอามาวันนี้
แค่นั้นเหรอของแถมอ๋อทำไมคุณเขามีกล่องใหญ่ๆมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
อ๋อได้อันนี้เป็นเซตนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีทองมีสองสลึง
อ๋อมีทองมีทองสองสลึง
ทองสองสลึง
ทองสองสลึง
อันนี้ซื้อผ่านออนไลน์ไม่ได้มาหน้าร้าน
ออนไลน์ค่ะ
ออนไลน์เขาก็ส่งของไปให้เรา
ใช่
แล้วคุณแม่ใส่บ่อยบ่อยครั้งไหมเนี่ย
ไม่ได้ใส่
สองครั้ง
ไม่ใส่เลยตั้งแต่ซื้อ
สองปีใส่สองครั้ง
ใส่สองครั้งค่ะเพราะว่ามัน
อ๋อใส่แค่สองครั้ง
ใช่
อืม ผมมองดูทำไมมันไม่เหมือนทองเลย เอาจริงนะผมมองดูผมว่ามันไม่เหมือนทองอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ว่าเจ้าของร้านนะแต่ว่าเอาใช้สายตาผมมองว่ามันไม่เหมือนทองเฉยๆแต่ว่ามันอาจจะเป็นทองก็ได้เราไม่รู้แต่ว่าคือผมมองดูด้วยสายตาเปล่าผมอยู่ว่ามันไม่เหมือน
อ่าใช่มันไม่เหมือน
เออมันไม่เหมือนนะแต่ถามว่าทำสวยไหมสวยแต่มันไม่เหมือน
มันบางเกินไป
โอ้เหรอ
ไม่ค่อยใส่เพราะว่ามันกลัวมันขาด
มันเหมือนสร้อยตามท้องตลาดไหมครับทุกท่าน
ใช่ใช่
เหมือน
ก็วาง
จริงพี่ใส่แล้วมันก็ไม่เอียด
ตอนที่ซื้อไปตอนนั้นสงสัยไหมว่ามันมันยังไงอะไรเงี้ยคิดไหม
เราก็ไม่
จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่คิดเลยเพราะว่าร้านมันโฆษณาโอ้อวดอย่างนู้นอย่างนี้
อ๋อเราก็เราก็เชื่อเลยพูดง่ายๆ
ใช่ใช่เราเราชอบติดเสพติดพวกนี้ด้วยไงพี่เสพติดออนไลน์ด้วยไง
ใช่
นี่เป็นบทเรียนนะครับทุกท่านนะแต่ว่า
คุยโอ้อวดอย่างนู้นอย่างนี้ของดีอย่างนู้นอย่างนี้ของแถมอย่างนู้นอย่างนี้เขาก็บอกว่าไปอย่างนั้น
ของ ก็คือคุณแม่เดินทางมาจากอำเภอธวัชบุรี
จ้ะ
มาหาลูกสาวทำงานอยู่ที่นี่ อ๋อทำไมไม่ถือของแถมมาด้วยล่ะ
สาว ลูกสาวอยู่เพชรบุรีครั้งแรกไม่รู้ไงคะ
งานที่เพชรไง
อ่า
หนูอยู่ร้อยเอ็ดแต่หนูมาทำงานที่เพชร
เขาอยู่ที่เพชรบุรี
หนูมาจากเพชรมาที่เพชร
แม่มาจากร้อยเอ็ดมาหาลูกสาวไม่รู้ไม่รู้
แต่ของแถมหนูเอาไว้ร้อยเอ็ด
ไม่รู้ รู้ว่าเขาเป็นเพื่อน
กล่องจนลอกนะครับทุกท่านแล้วเคยเอาไปจำนำเคยไปขายอะไรไหม
ไม่รู้
ไม่ไม่มีค่ะ
ไม่ไม่ กล่องรอบมันผูกกับกระเป๋าหนูเอากระเป๋าไปไปไหนหนูเอาไปด้วยไง
ใส่กระเป๋า
ไม่เคยจำนำด้วยแสดงว่าเงินไม่เคยขาดมือนะสิ
จ้ะก็มัน ก็ขาดเหมือนกันแต่ว่าเราก็หาอย่างอื่นใช้ไง
อ่ะ อ๋อ
จ้ะงานอย่างอื่นทำ
ครับผม นะครับทุกท่าน หกห้าหกหกหกเจ็ด ก็เข้าปีที่ที่สามนะ
กี่ปีแล้วคุณ
เดือนเมื่อกี้เดือนเท่าไหร่นะเดือนมิถุนาใช่ไหม
มิถุนา
ก็ สามปี
สามปีเห็นไหม
มิถุนาหกห้ามาหกหกหกมิถุนามาหกเจ็ดอ่ะสองปี สองปีพอดี ก็
ทองมันก็แพงขึ้นนะพี่ ตอนนั้นหนูซื้อแค่สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยหรือสามร้อยนี่แหละ ราคาทองเดี๋ยวนี้มันสี่หมื่นกว่าแล้วนะ ถ้าถ้าตีเป็นทองอย่างนี้หนูได้หลายตังค์แล้วนั่นน่ะ ใช่ไหมอ่ะพี่คำนวณดูสิสองหมื่นแปดกับสี่หมื่นอ่ะ
เออ
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
สองหมื่นแปดเอง
กำไรเยอะแล้วตอนนี้
กำไรเยอะแล้วกำไรหมื่นสองแล้วท่านนี้นะ
ถ้าถ้าเกิดว่าเราไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเรื่องของแถมเขามีปัญหาก็ ก็ดีไปแหละ
ถ้าถ้าเขาไม่ให้หนูว่าหนูจะ
แต่ถ้าเขาหักไม่เยอะก็เอาเลยถือว่าถ้าเขาหักหลักพันอะไรอย่างเงี้ยถือว่าพันกว่าบาทสองพันก็เอาเลย
ใช่ใช่ ใช่หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละใช่ใช่
อย่าไปเสียเวลา จะได้ไม่เสียเวลา แต่แต่เขาก็ไม่น่าหักนะเพราะว่าของแถมมันก็ไม่ได้มีราคาเท่าไหร่
กระดาษ แล้วก็มันก็มีของเซลล์อะไร
อ๋อ
นี่ตกลงพวกกล่องของของของแถมอะไรเราต้องเอาเข้าไปด้วยไหม
ที่เขาที่เห็นไหมที่เขา
ก็ตอนแรกๆเมื่อเช้าน่ะเขาก็เอาไปแหละแต่เขาก็เอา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 ให้ลูกค้าเลย
ไม่คืน
อ่าให้ลูกค้าเลยตอนแรกนะเมื่อเมื่อเมื่อเช้านะแต่ว่าช่วงบ่ายๆมานี่ช่วงบ่ายบ่ายสองบ่ายสามมานี่เห็นว่าเขาเขาเอาคืนหมดแล้ว
ครับ อ๋อ
เขาเก็บคืนหมดแล้วใช่ของแถมเขาก็เอาคืนด้วยเลย
อ๋อเขาเอาคืนด้วยใช่ไหมจะได้เอาลงมาด้วย
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วทำไมเขาเปลี่ยนแผนพี่
ไม่รู้เหมือนกัน สงสัยเขาก็คงคิดว่าลูกค้าไม่อยากได้
ของแค่
อ่าเขาก็เลยเก็บคืนหมด
อืม
เพราะว่าเมื่อเช้าเขาเอามาแจกกันตรงนี้ไง คนที่แบบ ไปเอาเงินมาแล้วเขาจะมาแจกไงของแถมเขาไม่เอาแล้วคนที่นั่นเขาบอกว่าเขาหมดศรัทธาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออก็คงจะเหมือนกันเอาให้กำลังใจคุณแม่ผมก็คนร้อยเอ็ดแหละผมคุณเสรภูมิ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับผมสู้ๆครับผมเอาขอให้ได้ลองคุยกับเขาดูแล้วกัน
จ้า
เอามาคิดด้วย
เอาบัตรคิวเลยยองเก็บแล้วเนี่ย
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับครับผม อ่ะ ซื้อทองยังไงให้ได้แบบนี้ อุ้ยมาจากเกาะสมุย ผมเพิ่งจะมาจากเกาะสมุยไม่นาน มาจากเกาะ จากเกาะสมุยครับ แต่ว่า นี่ มันถ่ายมุมไกลๆมันซูมไหมหรือเปล่าขยาย
ซูมซูมไว้
นี่ครับ ไม่น่าเชื่อ มันมีตัวถ่ายคลิปไหม
ฮะ
ตัวถ่ายคลิปไม่มีใช่ไหมให้ภาคเอาก็ได้ไม่เป็นไรให้ภาค
ไม่มี
เนี่ยนะนะไม่ไม่จับนะเพราะว่ามันจะกระจัดกระจายแต่ว่าให้ดูให้ดูให้ดูประมาณนี้นะครับ เซ็ตนี้เท่าไหร่ เอาตีตีไปสามหมื่นสามเนาะอ่าเซตนี้ประมาณสามหมื่นสามนะครับทุกท่าน ทองทองอยู่ไหนเนี่ยพี่อันไหนทองเอาทองอยู่ในนี้ทองทองก็คือกล่องสีขาวส่วนที่เหลือนี่คือของ แถมนะครับ โอ้โห ของแถมนี่ มันราคาเท่าไหร่วะครับ ของแถมนะครับทุกท่าน เอามาอย่างดีเลยนี่ใส่กล่องมาอย่างดีเลยครับ สุดยอดมีใครสนใจไหมมีใครจะ ซี เอฟ ไหม มีใครจะ ซี เอฟ ต่อไหม นะครับสามหมื่นสาม นะครับเซตนี้ มาจากเกาะสมุยด้วยมาไกลโอ้โหค่าเครื่องบินที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เลยมานี่ขาดทุนอีก ใบประกันเอามาไหมเนี่ย ใบประกัน นะอ๋ออันนี้อยู่นี่หมดแล้วนะอ่าพี่เขาน่าจะได้เงินครบอยู่แหละ น่าจะได้เงินครบ นี่นะครับ เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างได้ไอ ได้ไอของพี่ ของพี่ซื้อเท่าไหร่นะเอาพูดตามความเป็นจริงนะ
ซื้อปีสองพันสิบเก้าซื้อมาห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาท
ซื้อปีพศไหนนะ
สิบเก้าห้าปีที่แล้ว
ห้าปีที่แล้ว
ใช่
โอ้ ในราคา
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า อ่า แล้วเขาเขียนว่าน้ำหนักอ่ะสองกรัม
สองกรัม
มันเป็นแบบมีตุ้มๆด้วยเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย เนี่ย ประกอบ ค่าประกอบ เนี่ยอย่างเงี้ยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าน้ำหนักสองกรัม
ครับ
ยี่สิบสามเดือนสิบสองพันสิบเก้า
ครับ
แล้วพอไม่ขายอ่ะเขาบอกว่าเนี่ย ได้แค่ไอตัวปี่เซียะเก้าตัวให้น้ำหนักศูนย์จุดหนึ่งกรัมมันก็เท่ากับศูนย์จุดเก้ากรัมเอง เข้าใจความหมายแล้วเราก็บอกว่าแล้วทำไมถึงเขียนมาสองกรัมอ่ะถ้าว่าได้แค่ศูนย์จุดเก้าเข้าใจความหมายเราไหม
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เออแล้วเราบอกว่าอ่าถ้างั้นเราทั้งเส้นไปชั่งให้ดูหน่อยได้ไหมว่ามันเท่าไหร่เราคิดว่าทั้งเส้นอ่ะมันสองกรัมเราจะได้เออเข้าใจว่าของเรามันแค่ศูนย์จุดเก้าไอปีเสียอะไรเงี้ยเขาบอกว่าทั้งเส้นมันหกกรัมกว่าอ่ะเขาก็มองว่าโอ้โหมันก็หนักเกินไปเขาบอกว่าถ้าแล้วเขาว่าให้ราคามาปุ๊บ
อ่า
สองพันสี่นี่ว่าคิดว่าจะได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าได้สามพันนี่ก็บอกว่าแต่อยากชั่งน้ำหนักเป็นตัวเขาบอกว่าถ้าถ้าตัดชั่งอ่ะไม่ได้ราคานี้แล้วนะเหมือนแบบให้เราค้นคิดอ่ะเราก็ไม่มีเวลามาเข้าใจว่า
ขอให้เรารีบตัดสินใจ
เออ
เออมาให้รีบตัดสินใจอะไรเงี้ยคือแต่คือเราก็ขาดทุนอยู่แล้วแหละแต่เราคิดว่ามันจะไม่ขนาดนี้ไงแล้วเขาบอกว่าเนี่ยศูนย์จุดเก้าศูนย์จุดหนึ่งกรัมต่อตัวแล้วมีเก้าตัวมันก็ได้แค่ศูนย์จุดเก้าของราคาทองวันนี้
ไง
ครับ
ก็ได้แค่ เขาคิดมามาสองพันสี่เขาก็เลยให้มาสามพันแต่เราซื้อหกเกือบหกพันไงเข้าใจความหมาย
อ่าซื้อเกือบหกพันแล้วได้ได้คืนมา
สามพัน
ได้คืนมาสามพัน
อืม
โอ้โดนหักไปก็ตีไปครึ่งต่อครึ่ง
ห้าบาทหกพันแล้ว
ไม่ใช่แล้วเราซื้อห้าปีที่แล้วแล้วแล้วตอนนี้ปีห้าปีที่แล้วมันสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทราคาทองแล้วปีนี้สี่หมื่นหนึ่ง
อ่า อ่า
แล้วเขา
ถ้าเกิดว่าเอาพูดง่ายๆถ้าเกิดว่าเราไปซื้อร้านทองอ่ะทั่วๆไปเนาะ
เรา
เราก็ได้กำไรเยอะพูดง่าย
เออเราก็ไม่คิดว่ามันจะครึ่งต่อครึ่ง
ๆโอ้
แล้วนี่คือแล้วเราก็งงว่าแล้วจะเขียนใบรับประกันมาทำไมว่าสองกรัมถ้าจะเขียนว่างั้น
อ่า
ใช่แต่
ก็สู้เขียนศูนย์จุดเก้ากรัมมาเลยดีกว่าไหม
แล้วแล้วเราก็ไม่ได้ไปทำให้น้ำหนักลดเออมันลดมันลดเอง
แล้วเขาบอก
เฮ้ย หรือว่าน้ำหนักทิพย์วะ
แล้วเขาแล้วบอกว่าแล้วที่หนูก็เลยพูดใส่ไปว่าอ๋อหรือว่ารับซื้อเต็มเฉพาะอันที่เป็นกระแสค่ะเลยพูดใส่ไปเขาก็เลยเหมือนเอาตัวที่เป็นที่มันเป็นประเด็นนะคะแล้วก็ให้ดูว่าเนี่ยรับซื้อเต็มตัวรับซื้อเต็มตัวนั้น
อ๋อ
แสดงว่าโดนลง
ของเราอะเคสแรกเคสแรกเป็นแบบนี้เขาบอกให้เราเอามา
ทองหาย
แล้วพี่มาจากที่ไหนเนี่ย
พระรามสอง
พระรามสองก็ยังอยู่ในพื้นที่กรุงเทพอยู่
ใช่
ของพี่แสดงว่าปิดเสียโดนลง
อืม แต่ก็เข้าใจนะเข้าใจความรู้สึกคงจะเจ็บใจอยู่หน้าดูแหละผมเข้าใจ
เจ็บใจโมโหนะมากเลยแบบ
เออ
แต่กูไม่มีเวลาที่จะมาถึงนี่แล้วใช่ไหม
ใช่
นี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไป นะ เดี๋ยวเผื่อรายการโหนกระแสก็ติดต่อมาจะไปไหม
แต่ว่ากันอีกที
<laughs>
แต่เราขายไปแล้วไงเราก็แต่เราก็รู้สึกว่าทำไมมันครึ่งต่อครึ่งอ่ะมันอะที่แรกก็ทำใจไว้ว่าอาจจะประมาณแบบว่าเออห้าพันขาดทุนสักพันหนึ่งแต่ก็จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจว่าอยากจะขาดทุนถามใครเขาบอกว่าได้ราคาเต็ม
เออ
เป็น
หมดหมดเออใช่ไหม
ถือ
มันจะเป็นปีเสียเหมือนกันนะพี่เนาะ
ถือว่าเคส ถือว่าเคสพี่เขาเป็นเคสตัวอย่างหากว่าใครไม่พอใจก็อย่าเพิ่งคืนไปโน่น
จริงๆแล้วใช่
ไปไปกับเขาโน่นนะครับผมทำเนียบรัฐบาลเออพี่มีเวลา
แต่ไม่มีเวลาไงนั่นแหละประเด็นใช่ทำงานทุกวัน
เออถ้ามีเวลาก็ก็จำใจเอาครับผมเท่าไหร่ก็เอา
ใช่ ใช่แต่ว่าเราก็นิดนึงว่าเออ
<laughs> ครับผมมาเป็นกำลังใจให้นะครับพี่สู้ๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมนี่นะครับอ้าวช่วยกันตัดคลิปออกไปครับผมแชร์กันเยอะๆนะครับ ครับ นี่แหละครับออกช่องทางไลฟ์สดเลยครับ เดี๋ยวผมไปตัดสั้นอีกนะครับผมช่วยตัดคลิปเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่นี้ออกไปด้วยนะครับทุกท่านนะตัดแล้วก็แชร์ออกไปทุกช่องทางครับผมเพราะว่าพี่เขาบอกว่าโอ้โหเจ็บใจนะครับซื้อมาตั้งแต่ห้าปีที่แล้วในราคาประมาณ หกพัน บาทนะครับพอมาขายนะครับผมได้คืน สามพัน บาท ทั้งๆที่ราคาทองมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะเออโอ้โหนี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งครับทุกท่านที่เจ็บใจ จำนวนเงินอาจจะไม่ได้มากมายนะครับผมแต่มันก็มากสำหรับคนที่เสียนะนะทุกท่าน แม่ดีกว่า อันนี้ต้องถือก็ นะครับเคสของคุณแม่มันราคาสามหมื่นห้าใช่ไหม
ของของแม่มันราคาสามหมื่นเก้า
อ๋อสามหมื่นเก้าเกือบสี่หมื่นอันนี้เคสสามหมื่นเก้านะครับ
จ้ะ จ้ะ
เป็นเคสสามหมื่นเก้าก็คือว่าของแถมที่เป็นทองเท่าไหร่นะ
ห้าสิบตังค์
ทองห้าสิบตังค์ที่เป็นของแถมนะครับย้ำว่าของแถมนะครับผม
จ้ะ
ก็คือว่ามันขายไปแล้วนานแล้ว
จ้ะขายไปนานแล้วค่ะ
ขายไปนานแล้วหลายปีแล้ว
จ้ะ
นะครับปรากฏว่าวันนี้ถูกหักเท่าไหร่นะฮะ
หมื่นสามค่ะ
ถูกหักหมื่นสามนะครับผมทองห้าสิบตังค์ นะครับก็คือราคาทองในตอนนั้นเลยเนาะห้าสิบตังค์เนี่ย
ใช่ค่ะใช่แต่ก่อนเขาบอกว่าของแถมมีทองเป็นแผ่นเป็นทองห้าสิบตังค์แถมให้
ราคาตอนนั้น
แล้วมูลค่าเราก็ซื้อสามหมื่นเก้าพันกว่านี่แหละค่ะ แล้วพอพอมาถึงร้านเขาก็ตีราคาเขาหักนู่นหักนี่หักทุกอย่าง
ครับ แล้วน้ำหนักทองอะไรมันลดไหมที่เราเอาไปให้เขาเนี่ยมันลดไหมไม่ลดเนาะเท่าเดิม
ไม่ลดค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่
เออไม่ได้ใส่เลยเออซื้อไปกองไว้
ค่ะ มันมันเล็กไงใส่แล้วกลัวมันขาดไงมันมันไม่มีตะขอมันเข้าไปเลยอ่ะก็เลยไม่กล้าใส่
เพราะมันเบามากใช่ไหม
ใช่
ก็เลยกลัวมันจะขาดนะก็เลยไม่ได้ใส่
จ้ะ
เออไม่งั้นถ้าใส่แล้วขาดนี่ซวยอีกทีเนี้ย
จ้ะขายได้
นะฮะ <laughs> ไม่ได้เงินเลยทีเนี้ย
จ้ะ
โอเคคุณแม่ขอบคุณมากสู้ๆครับผมให้กำลังใจครับ
อ่า ขอบคุณจ้า จ้า
นะครับอ่ะเหลืออีกหนึ่งคนครับผมที่ผมรออยู่เดี๋ยว ครับผมสวัสดีครับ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 
เดินทางปลอดภัยค่ะ
นะ ตอนนี้
รอใคร รอพี่กระเป๋าใหญ่เหรอ
เอ่อตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวรอพี่ที่ที่มาจาก เกาะสมุย เออเดี๋ยวให้พี่เขาหันหลังแล้วกัน หันหลังเข้าที่เลย แต่เข้าใจนะว่าของคงของแถมอะไรก็ต้องเอามาคืนเขาหมดแหละโดยโดยหลักแล้วต้องเอามาหมดแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาไม่เอาไงของแถมอ่ะเขาไม่เอานะเขาให้เขาให้ผู้ซื้อเลย เขาให้ผู้เสียหายแต่ว่าตอนหลังเนี่ยคือเขาเอาคืนหมดทุกอย่าง นะฮะอ่าเมื่อเช้าเนี่ยเขายังเอามาแจกกันอยู่เลยนะครับของแถมอ่ะนะครับ เออลองถามกันดู
จอถามแม่สิแม่ได้เท่าไหร่เนี่ย โดนหักไปพันกว่าบาท ไม่เอาไม่เอา
ไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวที่ป้าบอกหนูนะไอ้ตัวสีเหลืองอ่ะ หมื่นสองแปดสิบแปดเออเขาหัก
ราคาทองวันนั้น
หนึ่ง ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะแม่งงอ่ะ
ก็ถือว่าโชคดีนะโดนหักพันกว่าบาทคนอื่นก็โดนหักที่เกินเกินกว่า
แต่เขาไม่มีทองสองสลึง แต่เขาพูดในใจเสียนะแล้วเมื่อกี้ยังบอกเลยบอกถ้าเธอบอกมีทองสองสลึงป้าน็อกตรงนี้เลยนะเพราะว่าไม่มีทองจริงๆ เออแต่เขาบอกว่ามีนะคะแล้วเขาจะบอกว่าซื้อมาหมื่นสองใช่ไหมเขาบอกว่าให้หมื่นให้หมื่นหนึ่ง ขาดไปสองสองพันกว่าบาทนะ
สองพัน
เออต้องสี่ปีแล้วทอง
หักพันกว่าบาทค่าอะไรนะ
ถ้าค่าทองเขาบอก
ค่าทองวันนั้นที่เราซื้อสมมติว่าเราซื้อหมื่นสองราคาทองวันนั้นนะคะของปีหกสี่อ่ะ เขาหัก
แต่เราว่าไงไม่ได้ซื้อราคาทองปีนี้
เออถ้าราคาทองนะไม่
เออถ้าเราซื้อมาราคาเต็มอะหมื่นสอง
ใช่
ไม่ถามไม่
โดนหักแบบงงๆครับทุกท่าน มีด้วยนะ นี่ โดนหักแบบงงๆครับผมหักแบบมึนๆครับ
แต่ก็ยังดีที่หักน้อย
หักพันกว่าบาท นะครับไม่รู้ว่าค่าหักค่าอะไรแต่อ้างว่าซื้อมาปีนั้นปีเท่าไหร่นะครับปีพศไหนนะ
หกสี่
หกสี่ครับผมโดนหักไปพันกว่าบาทอ้าวแล้วของคุณพ่อนี่ซื้อเกือบเกือบแสน แล้วจะไม่โดนหัก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
หลายหมื่นแล้วเนี่ย
อันเนี้ยเท่าไหร่อ่ะเนี่ยเนี่ย หมื่นสองแปดสิบแปดแล้วให้หมื่น
กับหกร้อย
นี่เนี่ยอันนี้ให้เต็ม ใช่แน่แน่
ผมนี่ถอนหายใจแล้ว
เบาแล้วเขาเอาไปหมดแล้วของเราไม่เอามา
มาแล้ว แกยิ้มออกมาแสดงว่าแกพึงพอใจนะครับ
จะได้เต็ม เต็มไหม
ไหนที่พึงพอใจไหม
หาย อ้าวลูกจะโดนหักไปเท่าไหร่อ่ะเราซื้อหมื่นสองทำไมเจ้านี้ไม่โดนอ่ะ
เขาหัก ให้พันบาทแล้วก็ให้เหตุผลอะไรอ่ะ ทองทองนั้น ไม่ ตอนนั้นเรื่องอะไรอ่ะ ตอนนี้ทองก็แพงกว่า แล้วเราให้เหตุผลว่าตอนนี้ทองมันก็แพงกว่า
พี่ก็มาวัดใจ แต่โอเคค่ะถ้าพี่มันถูกตามกันเลยก็พี่ก็ลองเอาของเข้ามาที่ ขายก็
ความตั้งใจที่เลยแหละ
ใช่
มาทีหลังนี่ก็เลยไม่กล้าพูดเลยเนี่ย
พี่คิดว่า
ที่คนนี้คนเมื่อกี้เนี่ยโดนหักแล้วพันกว่าบาท
พี่บอกว่า พี่ถามว่าพี่ขาดทุน
ตาละ เออแล้วก็ไปไปในกรณีเราเป็นอย่างนี้ อ่ะอย่าเพิ่งไปนะ
พี่ยังมั่นใจว่าพี่อยากจะได้ทอง ค่ะ
ของเขาตัวของเขานั่นน่ะไฟนั่นแล้วตัวนี้เนี่ยถ่ายรูปไว้อ่ะเดี๋ยวให้เจ๊ดู ไม่เคยใช้เลย ก็มือสั่นแล้วเนี่ยอยากสั่นจะมีเรื่องอะไร เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย ใช่ เต็มถึงว่าเรา เราก็เป็น
เพราะว่าพี่ไม่ได้ทำอะไร
ตัวไหนตัวนี้ผมยังงงอยู่ว่าดูแลได้ดีขนาดนี้ไม่แตะเลยซื้อไป
ตัวเองรู้ไหมวันที่พี่ได้ของ ที่พี่เล่าให้ฟังที่ได้ของพี่ก็เสียความ
ใช่อันเนี้ย
เดี๋ยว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 เชิญทั้งคู่เลยนะครับเชิญทั้งคู่เลย
เชิญทั้งคู่ก่อน
เพราะว่า ก็เลยรักษาไว้
ใช่พี่ก็เลยรู้สึกว่า พี่พี่รู้สึกว่าพี่ขายของไปพี่ได้ของอะแต่ว่าพี่ไม่เสียใจอะไรพี่ก็คิดว่าคนเราก็เรา ซื้อใช่ไหมพี่ก็เก็บไว้พี่ก็ไม่ได้โกรธอะไร
คือเข้าใจไหมของทุกคนละวันเราไม่รู้แล้วเรามาทำงานได้สิบสี่วันแล้วแล้วเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไม่ได้เป็นพนักงานเราไม่รู้เรื่องอะไร
มันมีข่าว
คุยกัน
ก็ได้เขาก็โอเค
เคลียร์หรือยัง
ใช่
ตัวนี้ครบจำนวนก็
ใช่ใช่เพราะว่าพี่ไม่ได้แจกใครไม่ได้แบบให้ใคร พี่ก็พี่ก็คิดว่าเออพี่ทองสามก็ยังไม่ก็ยังได้มาพี่ก็ไม่ไม่เขาเขาบอกแม่ว่าขายตามราคาทอง แต่ก็เสียใจ
โอ้โหรอมาตั้งสามปี รอมาได้โอเคพี่สู้ๆครับผมขอบคุณครับ
ไม่ไม่วันนี้พี่ก็สบายใจแล้วพี่ก็โอเคพี่ก็พี่ก็พี่ก็โหสิกรรมให้ทุกอย่างพี่ก็ไม่โกรธไม่อะไรพี่ก็ขอเขาดูต่ออะไรเงี้ยให้เขาแก้ปัญหาพี่กับพี่ไม่ได้
ก็ นะครับทุกท่าน เอ่อของของของพี่เขาเนี่ยต้องบอกว่ามาจากเกาะสมุยนะมาเป็นกระเป๋าเลยเห็นไหมมาเป็นกระเป๋าเลยนะครับผม เออแต่พี่เขาโชคดีว่าเออพี่ก็แต่ว่าพี่เขาน่ะสะกิดใจตั้งแต่วันแรกที่ซื้อปีหกสี่ แกซื้อไปตั้งแต่ปีหกสี่ใช่ไหม แล้วแกก็แบบว่าเอ้ยมันมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วแกก็เสียใจมากแล้วแกก็เก็บไว้ เก็บไว้ว่ากะว่าอนาคตนี่จะได้เงินคืนแกคิดนะ จะได้คืนของอะไรประมาณเนี้ย เออสุดท้ายวันนี้ก็มาจริงเออทุกท่าน อันนี้เซนส์เลยนะเซนส์เซนส์ของแกเลยครับผมเป็นดู
ได้แล้ว
เฮ้ย
ทะเลาะกับเขาจะได้แล้วค่ะ
ฮะ
ได้แล้วค่ะ
พันกว่าบาทได้คืน
สองพันสองร้อย
ได้สองพันสองร้อยเลย
สองพันสองร้อยก็หักยอดอ่ะเนี่ยแล้วจะไม่นั่นได้ยังไงอ่ะ
เออ
ดีด้วยครับผม
ฮะ คนนู้นนะกำลังเถียงกันเรื่องทอง ทองสองสลึงเขาบอกมีทองสองสลึงแต่เขาบอกว่าไม่มีทองสองสลึง
คนเนี้ยคนเสื้อดำเหรอแม่
แต่ของป้าไม่มี
เสื้อดำอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เออคนเสื้อดำนั่นน่ะแล้วก็เรียกเจ๊คนเนี้ยคนที่ช่วยเราอ่ะไปคุยเขาก็ไม่ยอมให้เราจนเจ๊เขาบอกอ่ะแล้วคุณจะหักเขาได้เรื่องอะไร เราก็ใจดีเนาะบ้านเราอยู่นี่เองเราใจดีอ่ะหักก็หักเราเออแต่เขาได้เต็มแต่ป้าได้ไม่เต็มอ่ะมันมันมัน
เหรอ
มันโมโหไหมล่ะ
อย่ามาคุยสิ
น่าโมโหน่าโมโห
เอ้า
ไม่เอา
เมื่อกี้บอกถามตอนนี้บอกจะคุยไม่
ไม่ใช่บอกว่ามันมันได้ไม่เต็มอ่ะเราก็ต้องเอาอ่ะจริงว่าเงินอ่ะ
งั้นก็กลับบ้านสบายใจแล้วล่ะครับฮะ
เนี่ย
ใหญ่เลย
ใช่ได้เต็มหนูนึกว่าได้ไม่เต็ม ฮะ อ่ะแล้วได้ไหมล่ะ อ๋อที่ป้าเถียงอยู่นั่นเพราะมันอ่ะ เสื้อออกว้าว้า นั่นแหละเถียงอยู่นั่นแหละก็ให้คนเนี้ยช่วยเราคนที่ช่วยเราอ่ะเถียงอีก
กลับบ้านเดินดีๆนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูกลูกเอาเครื่องบินมา
ถือกระเป๋าดีๆ
ไปแล้วค่ะพี่แล้วขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
เดี๋ยวครับ ครับ
เราก็จะมาพรุ่งนี้แต่กลัวมาไม่ทันบ้านอยู่แค่ตรงนี้ว่ามามืดๆดีกว่า
พรุ่งนี้มาอีกนะมามาให้กำลังใจหนู <laughs> มาหนูมากินไอติมมากินไอติม
ไม่มาแล้วไม่มา ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง ไปกินข้าวบ้านป้าเลยไปเร็วซอยสอง
ไปกินข้าวอ่าค่ะค่ะ
ซอยสอง
ซอยสองซอยสอง
ไปไม่ถูกหรอกซอยสองก็ไม่รู้จัก
อ่า
<laughs> นะครับยังไงแกได้คืนคืนเพราะผมนั่นน่ะเพราะผมบอกว่าเอ้าทำไมแบบโดนหักแบบงงๆมึนๆเนี่ยไม่จำได้ไหมที่ผมคุยอยู่อย่างเงี้ยผมก็เลยบอกให้แกว่าเอ้ยทำไมไม่ไปทวงล่ะเออไม่คืนล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ เออจะไปแบบนี้เหรอไปแบบมึนๆงงๆมันไม่ได้นะผมว่าอย่างเงี้ยสุดท้ายแกก็เลยไปขอคืนครับได้คืนมา สองพันสองร้อย ครับทุกท่าน นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมครับผมคุณงามความดีของช่องจอนนี่นะครับผม ที่ที่แย่แกนะแล้วแกก็ไปขอคืนครับแกเลยได้เต็มครับผมทีเนี้ย นี่ไงคนที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับผมมันต้องช่วยกัน นะครับช่วยกันยุช่วยกัน <laughs> นะครับยุยงส่งเสริม นะครับเออก็ดีใจกับแกด้วยแหละเออแกได้คืนแกชวนไปกินข้าวด้วยเมื่อกี้ <laughs> ซอยสอง <laughs>